คิดจะสักแต่ไม่รู้ต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ มามา ร้านนี้มีราคาแนะนำ งานมินิมอล ราคาเริ่มต้น ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคาขึ้นอยู่กับการใช้สีมากน้อย แต่ถ้าเป็นงานขาวดำล้วนก็จะราคาถูก ต่อไปก็เป็นงานไซส์กลาง ราคาเริ่มที่ สองพันห้าร้อย บาท จนถึง ห้าพัน บาท ราคาขึ้นอยู่กับรายละเอียดของงาน และขนาดของไซส์งานอีกทีนึง และที่สำคัญเลยคือสี ที่จะทำให้งานมีราคาสูงขึ้นเล็กน้อยบวกกับค่าประสบการณ์ของช่าง ต่อไปก็เป็นงานไซส์ใหญ่ เริ่มต้น ห้าพัน บาท จนไปถึง หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป แต่จะแบ่งชำระเป็นรอบๆ สักรอบละ ห้าถึงหก ชั่วโมง งานใหญ่รายละเอียดที่มากขึ้น ค่าหมึกและสีที่มากขึ้น ทำให้ราคาพุ่ง รายละเอียดของงานก็มีผลเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว นี่ก็เป็นราคาส่วนหนึ่งของภายในร้าน งานสักทางร้านเราทำด้วยความเต็มใจ และใส่ใจทุกรายละเอียดของงานลงไป ร้านตั้ง